โอ้
เออ
พอล้วน
เนี่ยเนี่ย
แม่แก้วไม่ลงอ่ะ
เนี่ย เออ
โอ้ยแม่แก้วคือว่ายังสันแม่แก้ว
เออ เออ
เป็นยังไง
มาผู้ใหญ่คนเดียวไม่กล้าลงอีก
โอ้ยแม่แก้วเนาะ ดูค่ะแม่แม่ จะได้อาบน้ำไหมอย่างนี้
เออเนี่ยเนี่ย
แม่แก้วไม่กล้าลงค่ะแม่แม่
เออเนาะเออ
หอบแล้วปลวนทีนี้ เอาไงดีปลวน
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ เอา
โอ้ ระวังเด้อ ปลวน โอ้
เอาเอา เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มีเด็กๆอยากเที่ยวนะคะแม่แม่
เนี่ย
ไปไปไปเร็ว
เอาแก้วมา แก้วมา
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ไปอาบน้ำกันนะคะแม่แม่ โอ้โห จะตามทันสาวๆหรือเปล่านะคะค่อยๆเดินเด้อ ตามไม่ทันเด้ ไม่ขี่รถเดินตาม ช้าๆวะเนาะรู้ว่าตามไม่ทัน รอด้วยรอด้วยลิงน้อย ลิงน้อยรอไปด้วย พ่อจะพาไปอาบน้ำที่ไหนนะ ตามไม่ทันเลย อุ้ย เสียงแม่ฟ้าร้องแล้ว นู่นพี่รุ่ง พี่ไปต่อ ได้ยินเสียงแม่ร้อง ยืนก่อน ไปไม่ได้หรอกทางนี้พ่อ มาลูกโอ้ยดู เดี๋ยว พ่อเขาโอ้ยฝุ่นตลบเลยค่ะแม่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปซะฝุ่นตลบเลยสาวๆ ตามไม่ทันละ สาวจะลงไปอาบน้ำนะคะ รอด้วย รอด้วยน้องดวง เสียงรถมาแล้วนั่น หลบรถเขาก่อนพ่อล้วน อ้าวสองสาวไปไหนแล้ว <laughs> ดูสองสาว อ้าวอ้าว ไปตามพี่รุ่งลูก เดินไม่ทันลิงน้อยเลยค่ะแม่ วิ่งก่อน วิ่งตาม อยู่ตรง วิ่งเข้าทางนี้เลย ตรงนี้ก็ ไม่ได้มาอาบตรงนี้นานแล้วนะคะแม่ ค่อยๆลงเด้อรอด้วย ยืนรอ ดูสองสาว ดูสองสาว สองสาวรอแม่ละลูก มาค่อยๆลง ค่อยๆลงลูกค่อยๆลงค่ะ ทางชันมากเลยค่ะ ค่อยๆลงลูกค่อยๆลงให้แม่ลงก่อนไหม ให้แม่ลงก่อน ตามเด้อตามมาค่อยๆตามมาอย่าวิ่งมานะ ตามมาลูกตามมา ตามมาค่ะน้องดวง เร็ว เร็วค่อยๆเดินลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ มาเร็วมาเร็ว ถึงที่อาบน้ำแล้วตรงนี้หนูจำไม่ได้หรอลูก หนูเคยมาอาบน้ำนานแล้วตรงนี้
เห็นนะ แก้วมามาหน่อย มา มา เดี๋ยว
ค่อยๆลงลูก เล่นน้ำเลยอุ้ยดูน้องดวงลง
มา
โอ้
มา
ย โอ้ย ไปเลยค่ะ
มา
ไปเลยลูก แม่แก้วว่าไง
มา
เคยมาอยู่นะตรงนี้น่ะ
เดี๋ยวถอยนะ
ดูแม่แก้ว
มา
แล้วใครจะพาลงล่ะทีนี้ปกติแม่ฟ้าก็แม่แสนพาลง
มา มา
แม่แก้วเป็นยังไงนี่
เออ
ดูไม่ค่อยอยากลงน้ำนะแม่แก้ว
เนี่ย ถอย
ไปเลยน้องดวง พี่รุ่งพาแม่แก้วลงน้ำเลย
เออไม่กล้าลง เออไม่กล้าลงเออ
ไม่กล้าลงน้ำแม่แก้ว
เออ เออ
ใครจะชวนลงล่ะทีนี้อ้าวพี่รุ่งลงล่ะ แม่แก้วไม่ยอมลงนะเด็กๆก็ไม่ค่อยกล้านะคะแม่
เออไม่กล้าลงน้ำอีกเอ้าเออเนี่ย เอาเอา
แม่แก้วไม่ลงเด็กๆลงแล้ว
เนี่ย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 
ดู พอรู้ว่า
เนี่ยเนี่ย
แม่แก้วไม่ลงอ่ะ
เนี่ย เออ
โอ้ยแม่แก้วคือมาอย่างสันแม่แก้ว
เออ เออ
เป็นยังไง
มาผู้ใหญ่คนเดียวไม่กล้าลงอีก
โอ้ยแม่แก้วเนาะ ดูค่ะแม่ จะได้อาบน้ำไหมอย่างนี้
เออเนี่ย
น้องดวงบอกว่าหนูอยากเล่นน้ำแล้วค่ะ
เนี่ย
แม่แก้วไม่กล้าลงค่ะแม่
เออเนาะ
หอบแล้วปลวนทีนี้ เอาไงดีปลวน
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ
ตาย
เออ
ไปลงน้ำแม่แก้ว ไปปลวนขึ้นขี่ไหมนี่
ไม่กล้าลงน้ำอีก
โอ้แม่แก้วไม่กล้าลง
โอ้เหนื่อย
ปลวนเหนื่อยแล้ว
เออ
ปลวนเหนื่อยแล้ว
เออ ลงเลยเนี่ย
แม่แก้วไม่กล้าลงน้ำค่ะ
โอ้มันแม่นอยู่บ่
ปกติมีแม่ฟ้า ปกติแม่ฟ้าใส่กับแม่แสนพาลง
ไม่กล้าลงน้ำนี่
พอเราเหนื่อยแล้วเด้อหอบเลยเด้อ
ฮะ
ไปเร็ว ไปแม่แก้ว
เออ
โอ้ยเนาะจังใดเนาะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
น้องดวงกับพี่รุ่งอยากเล่นน้ำแล้วนะนี่
เออ ใช่พ่อนี่นะ
เขารู้ไม่ใช่
ไม่กล้าลงน้ำนะใช่ไหม
เอามาเอามาอะไรมีอะไรในถุงเกง พ่อล้วนจะพาลงน้ำเหรอทีนี้
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปพ่อล้วนต้องขึ้นขี่ละมั้ง
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไป ขึ้นขี่แม่แก้วบอก ต้องขึ้นขี่แม่แก้วแม่พ่อล้วน พอแล้ว
มามา เอานี่เอา
พ่อล้วนต้องขึ้นขี่พาลงแล้วค่ะแม่แม่ แม่แก้วไม่ยอมลงน้ำนะคะแม่แม่ โอ้ยแม่แก้วเนาะแม่แก้ว <laughs> แม่แก้วบอกว่าอยากให้พ่อล้วนเล่นน้ำด้วย
โอ้
พ่อล้วนระวัง
เออ เออถอย
พ่อล้วนระวังด้วย
เนี่ย เอา เอาลง เอา เอาเนี่ย
โอ้โห
เอานอนลง
เปียกหมดแล้วพ่อล้วนเอ้ย
เอา เอา
โอ้ ระวังเด้อ พ่อล้วน โอ้
เอาเอา เอา
เบาได้เบาแม่แก้ว
เอานี่ เอา เอานี่ เอา
เออแม่แก้วงั้นแหละ พาลูกๆหลานๆอาบน้ำแล้ว
เอานี่เอาเนี่ย เนี่ย
ทำให้แบบน้องดวงกับพี่ลุงก็กลัวไปด้วย
เนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ย
แม่แก้วกลัวน้ำเหรอเนี่ย
โอ้ย
เกาะดีๆเด้อพ่อล้วน เทพ่อล้วน แม่แก้วเทพ่อล้วนละ
เออ เอา
แม่แก้วเทพ่อล้วนละเด้อทีนี้
เอา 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 เอา
นิ่งแม่แก้ว แม่แก้วบอกว่าพักให้หายหอบก่อน
เอานี่ น้องรุ่งไม่กล้าเล่นน้ำเลย เอาเออ
เออแม่แก้วอย่างนั้นแหละเออจำแม่แก้ว
เออ
เออไม่เคยมาเนาะ แบบเวลามาก็แบบ
เนี่ย ถอย
ไปอาบน้ำก็จะไป
ถอยเนี่ย
ด้วยกันนะคะโผล่มาอย่างนี้แม่แก้วก็แบบ กลัวค่ะแม่แม่ ไปลงเล่นน้ำแล้ว
เนี่ย เนี่ย ขอเล่นตื้นๆครับ
อยากเล่นน้ำตื้น
ตัวน้ำตัวน้ำ เฮ้ย
โอ้ยไม่น่าละแม่แก้วไม่เคย
เด็กกลัวน้ำเนอะ ไม่ใช่เด็กกลัวน้ำกลัวแม่กลัวน้ำ
ที่ไทยนี่แบบที่เห็นแม่แก้วไม่กล้าลงน้ำนี่กลัวน้ำเหรอแม่แก้ว
เอา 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 โอ้
ปวดล้วนลง พ่อตกน้ำแล้วลูกเอ้ย
มาลง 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 โอ้โอ้ ลิงลิงเอานอนลง
เดี๋ยวลิงบอกว่าพ่อหนูคอขี้คอน้อย
นอนลง นอนลง นอนลง
ลิงบอกว่าให้หนูขี้คอหน่อยพ่อ
นอนลง แก้วนอนลง นอนลง
เฮ้ยดูพี่รุ่ง
แก้ว นอนลง นอนลงนะ เอา
เออน้องดวงเออพี่รุ่งเอออย่างนั้นแหละพี่รุ่ง
เอาเนี่ย แก้วถอย
เอออย่างนั้นแหละแม่แก้ว
เอาเอา เอาเนี่ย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 เอา
ขึ้นมาแม่แก้ว
เอา เอาเอา
โอ้ย
เอา เอา
อาบน้ำก่อนยังไงนี่หนูเหลือเกินละแม่แก้วเอ้ย
ถอย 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 ถอยเนาะ ถอยเนี่ย
มันร้อนนะอาบน้ำนานๆหน่อยแม่แก้วจะขึ้นแล้วบ่นี่
ถอยถอย
พ่อหอบแล้ว มาลงน้ำก่อน
โอ้
กลัวน้ำ เป็นคนกลัวน้ำไปแล้วเหรอแม่แก้ว
เอา
ฮะ ฮะ
ใช่อยู่บ้านนี่นะเฮ้ย ปกติเล่นน้ำแรงกว่าเขาเลย เอานั่ง ฮึบ ลิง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  ลิง
อะไรเรื่องอะไร ฮะเสียงวัว
วัวบ่ นึกว่าแม่ฟ้าวิ่งมาอีก
เสียงวัว ไม่ใช่เสียงวัวเสียงวัว นู่นวัวอยู่นู่นเห็นไหมนู่น เสียงวัว
เออน่ะ นอนลงนอนลง เออ เอา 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 โอ้ย เด็กๆเลยไม่ต้องอาบน้ำกันเลย อ่ะ เก็บเก็บอ่ะแค่นี้ก็แค่นี้อ่ะ
พอแค่นี้นะจ๊ะเด็กๆ
เก็บมา เก็บ
กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณกำลังใจค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดชมคลิปของเราในรอบต่อๆไปนะคะ